สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปวิดีโอทุกท่าน พบกับผมอีกแล้วนะครับ พงษ์ จินดาสโลแกนซ่อมให้พัง จากร้านบรรลัย electronic ครับ วันนี้ได้ของเล่นมาใหม่ เป็นอะไรเรามาดูกัน เอามาใช้งานเห็นว่ามันน่าจะเข้าท่าดี มันคืออะไรเห็นเป็นกระบอกเป็นที่สูบยาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ นี่ครับ มันก็คือปั๊มน้ำกระบอกสูบน้ำในกรณีที่เราซื้อถังใหญ่ๆนะครับ ในถังใหญ่ๆก็ขี้เกียจยกก็จะมีสายชาร์จ ซึ่งเราก็นำไปชาร์จกับที่ชาร์จโทรศัพท์ของเรา USB ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ กับที่ชาร์จโดยมากทุกวันนี้เป็นมาตรฐานเดียวกันหมดก็คือ USB ด้านนี้ก็มินิมินิ USB เวลาใช้ก็ชาร์จแบบนี้ เดี๋ยวลองชาร์จดู จริงแล้วเขาก็ชาร์จมาให้เต็มแล้ว อ่า นั่นไงครับ เห็นหลอดแดงๆ แสดงว่าไฟเข้า มันเป็นที่กดน้ำครับ ก็คือเราถังน้ำที่ซื้อกัน ห้าบาท สิบ บาทถังใหญ่นะครับ ถังกี่ลิตรล่ะ ไม่ไม่แน่ใจนะครับ ก็เราก็สามารถไปสวมด้านบน ก็เสียบท่อลงไปครับ มันก็ดูดน้ำได้จนถึงเกือบหยดสุดท้าย พอดีว่าขี้เกียจยกนะครับ ไม่ไหวที่จะยกเท เวลาที่จะนำไปแช่ตู้เย็นจะกรอกขวด หรือจะเทกินนั่นแหละครับ ง่ายๆ มันก็ต้องยกถังยากลำบากหนักปวดหลัง ไม่ใช่แก่นะครับ ยังไม่แก่ แต่อายุมาก ก็ไม่มีอะไรง่ายๆครับ ก็สวมเข้าไปอย่างนี้ จากนั้นก็สวมตัวนี้เข้าไปแน่นนิดนึง ไม่ต้องแน่นมากก็ได้ เพราะว่าแค่กลัวว่ามันจะหลุดลงไปในถังน้ำก็แค่นั้นครับ ฝายางมันก็จะหล่น แค่นี้กด ตอนนี้มันมีเสียง ที่มีเสียงก็เพราะว่ามันยังไม่มีน้ำนะครับ เสียงน่ากลัวไปหน่อย ข้อมูลนะครับ สี่ วัตต์ ใช้โวลเตจ ดี ซี ห้า โวลต์ แบตเตอรี่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์ คิว ซี เค วัน มันจ้าอีกแล้ว
มันจ้าซะเหลือเกิน แม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา
นี่ครับ สเปคง่ายๆ ไม่มีอะไร แค่นี้ใช้งานได้ละ เผื่อท่านอื่นอยากได้เลยนำมา review พร้อมกันนั้นผมก็สั่งสินค้าอีกอย่างครับ นี่มาเป็นถุงเลย มันคืออะไร แล้วก็มีกล่องด้วย มันคือ ตัวนี้มาหลายกล่องมากครับมันคือแมสหน้ากากอนามัยช่วงนี้ อันตราย หน้ากากอนามัยสามชั้นผมสั่งมาตัวนี้ราคาน่าจะ จำไม่ได้นะครับช่วงที่ผมสั่งมันถูกประมาณหกสิบแปดบาทห้าสิบอันหกสิบแปดบาทก็ถูกมากแต่ตอนนี้ขึ้นราคาแล้วครับเพราะช่วงที่ ทำคลิปอยู่นี้ก็โควิดมาอีกแล้วครับแถวสมุทรสาครก็ขึ้นไปเยอะมาก ซื้อย่อยแถวบ้านผมตัวละยี่สิบแล้วนะครับแผ่นละสิบ ยี่สิบบาทแล้วซึ่งแพงมากก็เลยสั่งมาห้าสิบอันแปดสิบหกบาท โอเคครับคราวนี้เราไปทดลองใช้งานกันดูว่าใช้ดีหรือเปล่า มันจะออกแรงแค่ไหนหรือว่ามันจะออกเหมือนเด็กเยี่ยว หรือว่าออกพุ่ง ไปดูกันว่ามันดีแค่ไหนนะครับทดลองใช้งานดู โอเคมาทดลองกันดูครับ นี่ก็ให้แน่นนิดหนึ่งแล้วก็เสียบสายเข้าไปไม่แพงนะครับ น้ำก็หมดแล้ว ยังไม่ได้ไปซื้ออีก น้ำหมดแล้วตอนนี้แล้วก็เปิดฝานะครับกลัวผู้ชมไม่เป็นวิธีเปิดฝา
ไม่รู้
ใครจะไปรู้อ่ะ
ผมไม่รู้
ไม่มีอะไรมากแค่ยัดเข้าไป วางแค่นั้น แล้วก็ลองกดสวิตช์ เห็นไหมครับกดอีกที โอเค ง่ายครับสะดวกสบาย ถ้าสมมุติว่าน้ำมันเต็มถังอย่างนี้เราไม่ต้องไปยก ไปออกแรงยกหนักปวดหลังปวดเอว กินได้นะครับประมาณนี้ครับถ้าไปยก ตอนที่ถังมันเต็มๆ หนักมากเรายกแค่ตอนเอามา ตอนซื้อมาตอนเขาเข็นมาส่งวางแล้วก็แค่เปิดฝาสะดวกสบายครับกดอีกทีก็หยุด กดอีกทีก็ น้ำมา โอเคครับใช้ดี ใช้ดีบอกต่อเลยครับคราวนี้ว่าผมสั่งมาจากไหนที่บอกว่าแอปแอปหนึ่งนะครับ อยากให้ดู คือจากนี้ครับมันก็เป็นอันเดียวกันกับ LAZADA นะครับตัวนี้ครับเรียกว่า youpik youpik ตัวนี้นะครับ ตัวแดงๆเนี่ยเราซื้อเราจะได้ส่วนลดบางทีได้คูปอง ก็เหมือนกับ LAZADA บางท่านว่าต่างยังไงที่จริงมีมีที่แตกต่างอีกก็คือมีโอกาสสร้างรายได้นะครับโดยที่ไม่ต้องเปิดร้านค้าไม่ต้องไปขายก็คือเราก็สามารถกินค่าคอมมิชชั่นกินเปอร์เซ็นต์นะครับเอาสินค้าไป แนะนำโพสต์ขายต่อถ้ามีคนสนใจผมเพิ่งทำได้วันเดียวสองวันนะครับแต่ผมให้ดู ผมติ๊กแอปเข้าไป youpik แล้วมันก็ขึ้นนี่ครับก็จะมีสินค้าต่างๆเยอะแยะมากมาย ตัวนี้เป็นของผมใช้เองเลยนะครับก็คนที่จะสามารถแชร์สินค้าได้ต้องเป็น YouPicker รหัสของผมก็คือ ห้าหกสี่แปดสี่ ตอนนี้ผมทำได้ สองสาม วัน จะเห็นว่ารายได้ผมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า นะครับ วันนี้ขายของไม่ได้เลย มีคนสั่งของไปหนึ่งร้อยสิบเก้า ผมได้เปอร์เซ็นต์นี่นะครับ คอมมิชชั่น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งสาม ท่านใดที่อยากจะทำนะครับ ก็ ห้าหกสี่แปดสี่ โหลดแอปมาติดตั้งนะครับ ก็โหลดใน Play Store นะครับ ไม่ยากอะไร โหลด แล้วก็พิมพ์คำว่า youpik โหลดติดตั้ง สมัครก็ผ่าน Facebook ผ่าน ไลน์ หรือด้วยเบอร์มือถือ ถ้าเบอร์มือถือก็พิมพ์เบอร์เข้าไป แล้วก็ ส่งรหัส สักพักก็จะมีข้อความมาบอกนะครับ รหัส เราก็เอามาป้อนแล้วกดต่อไป แต่ตอนที่เข้าแอปครั้งแรกก็ให้กดรหัสตัวนี้นะครับ ห้าหกสี่แปดสี่ วันนี้ขอโฆษณาตรงๆเลยนะครับ รหัสของผม ห้าหกสี่แปดสี่ ผมว่าจะตั้งเป็นกลุ่มนะครับ เป็น เป็นทีม เป็นกลุ่ม เพื่อไว้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรื่องการทำตัวนี้โดยเฉพาะ ฉะนั้นถ้าใครที่สนใจนะครับ อยากจะทำก็เชิญนะครับ โหลดมาแล้วก็ใช้รหัส ห้าหกสี่แปดสี่ นี้ ก็ไม่ได้บังคับอะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ ไม่ใช่ เอ็ม แอล เอ็ม เป็นแบบสินค้านะครับ เมื่อเราขายเราก็ได้เปอร์เซ็นต์ เช่นว่าเนี่ยวันนี้มีคนซื้อ ลำโพง สิบ วัตต์บลูทูธแบบพกพาคอลัมน์ตัวนี้ แปดสิบเก้า บาท ผมก็ได้ หนึ่งจุดสามสาม ค่าผมแนะนำก็เมื่อวานก็มีคนสั่งชั้นวางของ ผมก็ได้ หก บาทอย่างนี้นะครับ เนี่ยตัวที่ review เมื่อกี้เนี่ยนี่เองนะครับ เนี่ยที่ผมสั่งมาใน LAZADA ก็มีนะครับ แต่จะแพงกว่าประมาณร้อยกว่าบาท ตัวนี้จะถูกกว่าแค่ หกสิบเก้า บาทเองนะครับ ราคาจะถูกกว่า ก็นี่ครับ ถ้าใครสมัครและเข้าใช้ด้วยชื่อของผม ผมจะเชิญเข้ากลุ่ม แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นกลุ่ม ไลน์ หรือกลุ่ม Facebook นะครับ เพื่อทำไว้ปรึกษาแลกเปลี่ยน เรียนรู้ด้วยกันนะครับ เรื่องนี้ และผมก็เปิดช่อง YouTube อีกช่องหนึ่ง ที่ไว้ สอนการติดตั้งการแชร์ อะไรต่างๆ เกี่ยวกับ แอปตัวนี้นะครับ ชื่อว่าพงษ์จินดาหาเงินออนไลน์ เผื่อใครอยากจะศึกษาก็เข้าไปได้ค้นหาดูแล้วกันนะครับ พงษ์จินดาหาเงินออนไลน์ ลองทำดู แต่จะไม่คุยกันเรื่องอื่นนะครับ review ตัวนี้นะครับ ก็เลยถือโอกาสแนะนำแอป จริงผมขายไปหลายชิ้นแล้วนะครับ ก็ดีๆ ก็อีกอย่างหนึ่งถ้าท่านเข้าไปแล้วสินค้าอย่าสั่งจากที่มาจากเมืองจีนนะครับ ช้ามาก ส่วนวิธีการแบบเทคนิคการขายรายละเอียดลึกๆ ค่อยคุยกันใน กลุ่มนะครับ ถ้าท่านใดที่เข้ามานะครับนี่ครับวันนี้มาเสนอตัวนี้มาแนะนำ review แล้วก็แนะนำแอปด้วยนะครับ ตอนนี้มีลูกค้าทักมาอีกละ ทำตอนเย็นๆเวลาเลิกงานนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วก็ฝากช่องใหม่ด้วยถ้าท่านสนใจอยากทำนะครับถ้าไม่สนใจก็ไม่ไม่ได้บังคับอะไรนะครับนี่คือใช้ดีนะครับไปซื้อก็ได้ใน LAZADA ร้อยกว่าบาทเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ด้วยนะครับลิงก์ใน LAZADA ท่านใดที่ไม่สะดวกโหลดแอปส่วนท่านใดสะดวกโหลดแอปก็ใช้รหัสผมและกดสั่งนะครับถูก ห้าหกสิบ บาทเองใน LAZADA หนึ่งร้อยสามสิบ ก็จะให้ลิงก์ด้วยโอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ